ไม่เคยเลย
โอ้
เป็นยังไงลุ้นอยู่เนี่ย
ยังไงคะ
ว้าวอร่อยจังอร่อยมากเลย
ไม่บอกเลย
บอกแล้วไม่เชื่อ
แล้วจะ
เอ่ย
เอาละวันนี้เรามาเล่นเกมกันเป็นการฝึกแถมยังไม่เบื่อด้วย
เคยได้ยินคำว่าล่ามังกรไหม
อะไรเหรอ
นั่นน่ะสิ
อะไร
หัวมานี่
ไฮ ทุกทุกคนหวัดดี ใส่ยูนิฟอร์มกันแล้วสดชื่นจริงๆเลย
แบบนี้ไม่ใช่คนแก่ใกล้ตายแล้วใช่ไหมคะ
โบราณว่าคนงามเพราะแต่งมีสปอนเซอร์อย่าง Sport Kingdom เรียกได้ว่า หรือ เหมือนได้เกิดใหม่เลย
คุณกัวเท่จังเลยค่ะ
คุณกัวใส่ชุดกีฬามาแบบนี้อยากจะมาวิ่งกับเราใช่ไหมครับ
แต่ผมเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น จำได้มีคนบอกผมว่า ผมเป็นถึงผู้ก่อตั้ง Sport Kingdom ต้องเก่งกีฬาสิ เรื่องการวิ่งไม่น่าจะเป็นเรื่องยาก แล้วก็ยังบอกให้ผมมาแข่งขันกับคนอื่นบ้าง
เอ๊ะ กัวหวงผู่ตัวจริงจำได้เยอะจังนะ
คำพูดนี้เสียดสีมาก แต่ว่าหลังจากที่ฝึกซ้อมกับโค้ชลี่ผมมั่นใจที่จะรับคำท้า
ดีเลยดีดีดี
วิ่งไปให้เหมือนกับเป็นมังกร คนที่อยู่ข้างหลังต้องวิ่งไปที่หัวมังกรให้ได้ ทำต่อๆกัน มันจะไม่ใช่แค่เกม เพราะคนที่อยู่สุดท้ายต้องตามหัวมังกรให้ได้ถ้าวิ่งช้าจะตามไม่ทันมันก็เป็นการวิ่งแข่งเหมือนกันวิ่งเร็วขึ้นก็ยังไม่รู้ตัว
ไหวไหม
ชนเลย พูดไปพวกคุณก็คงจะไม่เชื่อ ผมไม่ค่อยจะได้กินข้าวกับคนเต็มโต๊ะขนาดนี้เลยนะ
เศรษฐีอย่างพวกคุณน่ะแค่จัดงานปาร์ตี้เล็กๆอย่างน้อยก็มีคนมาเป็นร้อยแล้วล่ะ
ไม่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  มันไม่มีสาระอะไรหรอกมารยาทบนโต๊ะอาหารมันก็น่าเบื่อ ไม่เหมือนกับอยู่ที่นี่เลยใช้ส้อมจิ้มกินเลย บางที ใช้มือหยิบกินก็ได้อิสระมาก
ที่สำคัญกินมีเสียงจับจับก็ได้ด้วย
อร่อยอร่อย
มีอะไรอร่อยอีกเอามาให้หมดเลยนะอาซุย อาซุย
อาซุยอยู่โน่น
คนครับคุณกัวซื้อกับข้าวมาให้ครับ
ใช่ค่ะเงินที่คุณกัวให้ซื้ออาหารทะเลได้เกือบครึ่งท่าเรือเลยค่ะ
โอ้โหดีมากเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สุดยอดสุดยอดให้ครึ่งท่าเรือเลยเลยครับเนี่ย
แบบนี้ต้องชนกันสักหน่อยไหม มาเลยชนชน
นั่งก่อนชวนนั่ง
คุณกัวครับ
นั่งเลยเลย
นั่งนั่งนั่งเลยนั่งเลย
ซุปตีนไก่ใส่ถั่วค่ะ
สุดยอดเลย
ผมจะบอกให้นะเรามีกฎอยู่ว่าทุกครั้งที่แข่งเสร็จเราจะต้องกินซุปตีนไก่ใส่ถั่วเพื่อบำรุงเท้าไงล่ะครับ
ใช่แล้ว
คุณกัว ทำไมไม่เห็นกินล่ะ
คุณกัวไม่กินตีนไก่ครับ
อ้าวตีนไก่อร่อยขนาดนี้ทำไมคุณไม่กินเนี่ยน่าเสียดาย
ลองชิมดูอร่อยมากเลยนะ
ใช่แล้วลองชิมสิคะคุณกัว
นี่นี่นี่อย่าฝืนบังคับเขาดูคุณกัวสิ แค่กุ้งยังต้องให้เลขาจินแกะให้แล้วมีเหรอจะหยิบตีนไก่ขึ้นมาแทะเองนะ
สงสัยไม่กล้ามั้ง ลองชิมดู
ใช่ใช่ลองดูลองเลย
เมื่อเอาที่ลองลองสุดยอดนะนะ
ลองแซ่บ
ใช่
เลย
สั่นเลย
ไหวไหม
眺望看台多少觀眾，打氣聲何空蕩。